กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเคาะประตูหน้าบ้านได้ รัฐบาลไทยน้องสาวโซ่ลงให้แล้วนะคะ พี่ๆค่ะแม่ๆจ๋าทุกท่านนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี 9 มี 7 มี 8 มี 6 มี 4 แล้วก็มี 0 นะคะเม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ให้ลูดไปที่ 8 นะคะชอบ 8 9 แล้วก็ 0 นะคะ รอบนี้นะคะเบิ้ลมาแน่ๆนะคะ น้องสาวโซ่ confirm นะคะ ก็จะมี 80 นะคะ มี 81 มี 83 มี 84 มี 85 มี 86 87 88 นะคะ แล้วก็ 89 นะคะ82 ไม่มีนะคะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็น 8008 นะคะ 8668 8998 8338 ตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น 4884 นะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่จะพาไปดูตัวเจาะนะพี่ๆค่ะ โอ้พรุ่งนี้ก็ตรงกับตำไทยเลยทีเดียวนะคะน้องสาวโซ่ยังไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะสำหรับในบ้านนะคะน้องสาวโซ่ลงตำไทยแล้วก็ธกสให้แล้วตั้งแต่วันที่3นะคะสำหรับพี่ไทยของเรานะคะสำหรับตำไทยของเรานะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมแนวทางตัวเจาะกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ สำหรับตัวเจาะนะคะแม่ๆจ๋าตัวเจาะเนาะ ตัวเจาะของเราสายวิ่งนะคะก็จะมี8นะคะ มี0มี9มี6มี5แล้วก็มี3ตัวเจาะนะคะน้องสาวโซ่ให้เด่น8กับเด่น9นะคะเด่น8แล้วก็เด่น9นะคะ89 86นะคะ เด่นเหมือนกันนะคะตามได้นะคะ89 86นะคะตามได้นะคะ สำหรับเด่น8นะคะก็จะมี8008นะคะ8008นะคะ8448 8778นะคะ สำหรับเด่น9นะคะก็จะมี9449 9669 9779นะคะ สำหรับชุดกันนะคะ สำหรับชุดกันเนาะเดี๋ยวน้องสาวโซดูก่อนนะว่าตอนไหนติดตัวเองติ๊กแล้วเดี๋ยวจะมาใส่อีกรอบหนึ่งนะคะงงนะคะงงตัวเองนะ78 87 53 35 0550 5995นะคะเดี๋ยวแถมนะคะแถมตัวแถมนะคะก็จะมี75 47 75 47 75 47แล้วก็จะเป็น30นะคะตัวแถมนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ ทีตัวแถมก็มาบางทีก็ไม่มาก็มีนะอย่าลืม64นะคะพี่ๆแม่ๆจ๋า64 67เนาะ นะคะแล้วก็56 ตัวเลขนะคะตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ อ้อลืมใส่เบิ้ลให้นะคะ รอบนี้นะคะน้องสาวโซ่ให้ไปเบิ้ลเลยนะคะเบิ้ลมี00นะคะมี00มี55ชอบเบิ้ลนะงวดนี้นะคะ55 99นะคะ55 99 88นะคะ55 99 88นะคะ ชอบเบิ้ลนะสำหรับงวดนี้นะคะพี่ๆจ้ะ ตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะถ้าใครชอบเบิ้ลให้รูดเบิ้ลไปเลยนะคะ ก็จะมี8008นะคะ5335 4694นะคะชอบทั้ง46 46ก็ชอบนะคะ49ก็ชอบนะคะพี่ๆจ๋า แล้วก็จะเป็น9669นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆจ๋าตัวนี้ก็ชอบนะ ชอบทั้งคู่เลยนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับตัวเจาะนะคะ อันนี้นะคะก็ขอให้เข้าตรงๆนะคะไม่ใช่ว่าจะมา58นะพี่ๆ เนาะ ก่อนออกไปอ๋อ78น้องสาวโซ่เอา2รอบนะพี่ๆจ๋า นี่7887ตัวนี้นะคะโอเคนะคะตัดออกไปคู่หนึ่งนะคะพี่ๆอันนี้น้องสาวโซ่ตัดออกนะคะตัดออกไปคู่หนึ่งนะคะเอาเป็น58แล้วกันนะคะ ตัดออกนะเพราะว่า78เอาซ้ำ2รอบนะคะไม่ได้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอยู่ด้วยเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า